คุ้มแล้วจ้า แกสุดมาก ลมแรงสุด เออเช้าเถอะลมเอ้ย ลมแรงมากไม่ไหวนะ สวัสดีค่ะทุกคน มาตรงนี้น่าจะรู้นะคะว่ามาทำอะไร มา สวัสดีค่ะทุกคนพาทุกคนมาหาปู สมบูรณ์แบบ ตัวแรกแค่มา ว้าวยังน้อยอยู่ เก็บน้องไว้ ปูแป้นหลายหลายไปกินแล้วมันสาบเนาะพี่น้องเนาะมันไม่ค่อยแซ่บจ้ะ ยังไม่ได้เจอตัวโตนะแต่ก็ได้อยู่จ้า ตัวที่สอง บ่เห็น นี่จ้ะ ตัวที่สามวันนี้ยังไม่ได้ตัวโตเลย ยังแห้งจนแบบท่อละ อืม ลงไปลึกกว่านี้ก็บ่ได้ย้อนว่าย่านย่านน้ำมัน ลมมันพัดเจ้าของลงอะนะ ลมพลึกมันนี่นะ อันนี้ตอนนี้ไอมาย่างอยู่ข้างๆหินนะคะ เพราะว่าไม่อยาก โดนลมเยอะ บ่ได้จะลึก น้องว่า ผสมพันธุ์เหรอ เราผสมพันธุ์กันเหรอ จริงด้วย ขอโทษนะที่ขัดจังหวะ ไม่ได้ตั้งใจ วันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่สักเท่าไหร่นะ สามารถสิประมาณปานกลางจ้ะ ลมกันแรงแรง อะไรไม่รู้ แคบเกิน ตอนนี้ไอ้ญาติปูปิวด้วยจะมาใส่ เจอสักตัวหน่อยได้ไหมอ่ะ มาหลบลมพี่น้อง เอาก็ได้พี่น้องเอ้ย ตรงนี้ปูใหญ่ หาเนี่ย แก มันสิได้ อยู่ใต้หิน หินน้อยๆพอแล้วจ้ะนี่ไอ้งัดหินแบบนี้เนาะ นี่คือท็อปของมันจ้า โอ้ยตาย บ่มีใส่ใหญ่เลย เล็กน้อยพอสมกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้อีกตัวนี้ตัวเดิมเลยนี่ ที่เดิมเมื่อวาน เราก็สิบออกมาเลยบ่ คุ้มแล้วจ้าวันนี้ ใหญ่ๆเลย เอ้ยปูเป็น ว้าว หิวข้าวกินข้าวก่อนนะคะทุกคนลมแรงมากเลย เห็นปูโตบักใหญ่ข้าจะหิวข้าวไปแล้วจ้ะไม่เป็นไร สภาพวันนี้ กินก่อนแซนด์วิช พอเห็นตัวนั้นไหมน่ะ ตัวนั้นแบบง่ายดายมาก นะจ๊ะ โอ้ยสวยมากเลย แรกๆว่าจะเอาน้องนะ กลางเว้นแสกๆพี่น้อง แต่ผสมพันธุ์กันพี่น้องบ่เอาแล้วดอก หนาววันนี้นะกลับมาหนาว อันนี้ไอเอามา อันนี้มันปิว มากัดคอยเด้อ ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพอดีเลยมันนี้ เจ้าของว่าไอลงได้จากไหนคือค่อนข้างที่จะหนาวมากนะวันนี้ หนาวแห้ง แรกๆนะไอได้สามตัวเนาะไอได้สามตัวแล้วไอบอกเจ้าของว่า เศร้าเถอะไออยากเมื่อไอหนาวได้สามตัวคิดไปคิดมาโอ้ขับรถมาตั้งสามกิโลโห เออได้มาแล้วก็เอาเถอะว่ะเอาไปจัดซะ ไอแล้วได้พอกินอัดซองฟิตเราเมียสิไปลาบเห็นคนแล้วลาบมันเป็นจะแซ่บ ได้คือกันแหละ ช่วงนี้ลงทะเลจนดำปื้อ คือแบบทุกคนเอ้ยปูอร่อยเนาะ แต่ว่าถ้าถึกกัดนี่คือเจ็บบักคักเลยได้ปูนี่กัดเจ็บเจ็บพี่น้อง แต่อายก็สะบัดออกทันตลอด มื้ออื่นหยุดละหนาวนะคะ แล้วก็อีกวันที่ อีกมื้อหนึ่งอายก็สิไปอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอบรมประชากรฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็เหลืออีก สองครั้งแล้วก็จบนะคะ ก็ครบสิ้นนะคะ หนาวเดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้ สวนผักเจ้าของ ซาลาเน่ตายไม่เป็นจริงๆนะคะ ฮอดยามหนาวเราก็สิยุบไปเหี่ยวไปนะ แล้วเราก็เกิดมาใหม่ ซื้อมาสองยูโรตอนนั้น แล้วก็มาดูอันนี้ หอม ไม่ใช่หอมกระเทียมญี่ปุ่นเนาะ ตัดหัวแล้วมาเสียบ อันนี้ยามบ่รอดอยู่นี่ เพราะว่าไอซูนดุโพด อันนี้ก็คือกันป๊าด อันนี้ ถ้ากินได้นี่พี่น้องเอ้ย เซลเลอรี่อันนี้ก็ตัดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เอามาจากโคก ส่วนอันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งของเราพอได้กินนะนะพี่น้อง เพราะว่ากินบ่ทันก็เลยมาเสียบลงดินเนาะ มาดูอันนี้ อันนี้ก็ไปขุดมาเมื่อนั้นจ้ะ ยังบ่ลงดินอยู่ มาดูหมากเซอรี่พี่ชนเพิ่นให้อาย เป็นหมากแล้วพี่ชนสิได้เก็บกินแล้วนี่ ฮะ นี่จ้ะ ผักแพรวพี่ชนมันก็ให้เนาะ ฝั่งนี้ก็ปลูกค่ะ อันนี้ตาย อันนี้รอดอยู่นี่ พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น่ะลมแห้งลงทะเลน่ะแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เออ ไอใส่ปุ๋ยอันนี้ ไอใส่ปุ๋ยกกกะวานของไอพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้มันขึ้นเต็มอยู่อันนี้กินได้เดี๋ยวจะผักติ้ว ผักติ้วอ่ะ อืมก็ ผักติ้วชีฟโซโร่ ไปกะวาน ลมอีหลีมันนี่พะลึกพะล่ำพี่น้องเลย พามาเบิ่งเนี่ย สลัด ฝั่งนี้ ง่ายย่อยอย่างบ่ทากกินของอายก็เลยย้ายมาฝั่งนี้ อืมสลัด ไม่บ่รู้ว่าหยังเดี๋ยวจะไปซื้อกระถางปลูกผักปีนี้จะปลูกลงกระถางดีกว่าทุกคน เพราะว่า ไอ้ขี้ข้านกำจัดทากนะ อันนี้ง่ายมาได้จังเหลือนี่ถ้าไว้พังผุนก็คือไม่เหลือนะ อันนี้กำมันฝรั่ง ซื้อมาหนึ่งจุดเก้าเก้านะ อันนี้เราก็กินไม่ทันเราก็เลยเอาลงดินเนาะ นอกคอกนาคืออายเนี่ยอยู่ในชนอยู่ในชนบทของฝรั่งเศสเลยนะคะ อ้อมอายนี่ก็เป็นโคกเป็นดงพี่น้องจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคู่มือนี่อายน่ะ อายขอบคุณที่หลายคนบอกว่าไปไหนมาไหนให้ระวังหน่อยนะคะ คือคู่มือนี้ มันจะมีข่าวในหนังสือพิมพ์หรือในอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะบางเทื่อเราไปแล่นจ็อกกิ้งแบบนี้พี่น้อง อยู่ตรงไหนผู้ใดได้เบิ่งข่าวแม่นมักมักเซอยู่บ่ที่เขาเจ้า ฆ่าลาดอะแหมอืม ก็เป็นอิหยังที่สะเทือนขวัญนะคะทุกคน ทุกวันนี้มัน มันอยู่ยากนะบ่ว่าประเทศใดแหละเพราะว่าอิหยังรู้บ่ มันมีผู้คนเอ่อที่อพยพเข้าอพยพเข้ามาเนาะมันไม่ใช่แบบฝรั่งเศส original เหมือนแต่ก่อนค่ะ แต่ก่อนเนี่ยไอ้เข้าโคกเข้าดงนี่ไอ้บ่ค่อยย้านปานใดคุมื้อนี้พี่น้องจ๋าเชื่อบ่แค่ไอ้ไปจ็อกกิงไปแล่นน่ะแล่นตามถนนนะ แล้วมันเป็นถนนที่แบบว่า เอ่อรถไม่เยอะนะคะ เขาเจ้ายังชะลอเหมือนแบบว่า บางเทื่อนี่ผู้ใหญ่เรายังบอกว่า เหมือนแบบมีรถตู้สามารถที่สิเอาเราขึ้นไปได้อย่างประมาณนี้ทุกคนจ๋า นั่นแหละค่ะ อืม ไปไสมาไสก็ระวังแต่ว่าไปทะเลแบบนี้มันก็ ทะเลเนาะมันก็บ่ค่อยสิเป็นอิหยังที่แบบว่าเปรี้ยวหรือหยังแบบนี้แต่ว่าไป ไปแล่นไปหยังนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะทุกวันเนี้ยอืม สมัยก่อนที่อ้ายมาใหม่ๆอ้ายยังไปไสมาไสผู้เดียวเนาะปั่นจักรยงจักรยานไปแบบนี้บ่ย้านแต่ทุกวันเนี่ยอ้ายค่อนข้างที่จะกลัวนะคะ ช่วยก่อนนะคะ จ้าได้กินปูอร่อยอีกแล้วหยุดหลายมื้อเลยเด้อบัดนี้เด้อ แรกๆคือว่าสิบ่ได้ตัวใหญ่ได้คือเก่า ป้า โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย